ต่อไปนะคะในส่วนของภาพนี้นะคะเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะเคยเห็นและคุ้นตากันดีในร้านกาแฟนะคะเมื่อเราไปร้านกาแฟหลายๆร้านจะมีวงล้อนะคะวงล้อนี้เราจะเรียกว่าในส่วนของ วงล้อรสชาติของกาแฟนะคะซึ่งนะคะวงล้อรสชาติของกาแฟตามที่เราได้เห็นอยู่นะคะมันจะมีสีสันนะคะที่หลากหลายนะคะกลุ่มที่หลากหลายมากนะคะ การเรียกวงล้อกาแฟเหล่านี้ค่ะเพื่อให้ลูกค้าได้ทราบนะคะบาริสต้าเองก็ต้องทราบลูกค้าก็จะได้ทราบนะคะว่ากลุ่มไหนนะคะเป็นวงล้อเกี่ยวกับรสชาติอะไรนะคะเวลาสั่งเราก็จะบอกได้นะคะว่าเราอยากได้รสชาติประมาณไหนอย่างไรนะคะมาดูกลุ่มแรกก่อนนะคะกลุ่มแรกง่ายๆเลยสีสันก็จะสดใสนะคะก็จะออกมาในรูปแบบของกลุ่ม fruity นะคะก็คือจะเป็นกลุ่มของผลไม้นั่นเองนะคะมีความสีสันมีผลไม้ต่างๆนะคะแอปเปิลส้มต่างๆนานานะคะ
Fruity ค่ะ ค่ะ เพราะว่าบาริสต้าก็อาจจะต้องมีประสบการณ์ในการชิมกาแฟแล้วก็ตัว
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเองที่มาดื่มณตอนนี้มีความรู้มากขึ้นลูกค้าก็อยากดื่มแล้วอยากจะทราบถึงประสบการณ์ในการดื่มใช่ไหมคะดื่มกาแฟแก้วนี้จะได้กลิ่น
ใช่ค่ะ อืม
หรือว่าได้รสชาติของ fruity หรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นวงล้อที่เหมือนกับต่างประเทศเขาเป็นคนกำหนดขึ้นมานะคะเพื่อให้ผู้ดื่มกาแฟได้ทราบค่ะว่าในส่วนของการดื่มกาแฟของคุณนะคะมันจะมีประสบการณ์ในการดื่มที่แตกต่างกันประสบการณ์เหล่านี้จะทำให้เรารู้ถึงกลุ่มแต่ละกลุ่มที่เกิดขึ้นจากวงล้อของรสชาตินะคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะกลุ่มต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มเปรี้ยวนะคะแล้วก็พวก การหมักต่างๆนะคะซอหรือว่าพวก
ค่ะ
ferment ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นไวน์เป็นวิสกี้แบบกลิ่นมันก็จะออกมาในแนวนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะน้ำส้มสายชูต่างๆ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะถ้าคนที่มีความรู้จริงๆศึกษากาแฟจริงๆก็จะทราบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะต่อไปก็คือกลุ่มเขียวๆหรือว่าพืชผักนะคะก็จะมีกลุ่ม
ค่ะ
ถั่วนะคะถั่วฝักยาวนะคะหรือว่าในส่วนของ
ค่ะ
หญ้านะคะหญ้าแห้งสมุนไพรต่างๆค่ะ
ใช่ เหมือนค่ะ เหมือนเราไปร้านกาแฟอะค่ะแล้วกลิ่นอโรมาที่มันออกมาเนี่ยมันจะออกมาเฮ้ยได้กลิ่นเหมือนหญ้าแห้งอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือจะอยู่ในกลิ่นในกลุ่มของกรีนใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ กลุ่มเขียว ค่ะ
ต่อไปค่ะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าลูกค้าก็ค่อนข้างที่จะสนใจในกลุ่มนี้นะคะก็คือ
ค่ะ
floral นะคะตัวนี้จะออกมาในรูปแบบของหวานๆนะคะก็คือออกมาในรูปแบบของกลิ่นดอกไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นคาโมไมล์นะคะดอกกุหลาบหรือว่าพวกดอกมะลิชาดำ black tea ก็จะอยู่ในส่วนของดอกไม้นะคะในกลุ่มนี้นั่นเองค่ะ
กลุ่มนี้ค่ะถ้าเมล็ดกาแฟที่บาริสต้ามาชงอยู่ในกลุ่มนี้ราคาจะสูงหน่อยนะคะเพราะว่ากลิ่นนี้ก็คือเป็นกลิ่นเฉพาะนะคะอาจจะหายากหน่อยนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ใช่เรียกว่ากลิ่นหายากนะคะ
ค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือกลุ่ม sweet หรือว่าหวานนะคะอันนี้ค่ะก็คือจะเป็นตระกูลของไซรัปนะคะวานิลาน้ำผึ้งต่างๆนะคะคาราเมลนะคะกลิ่นก็จะหอมๆหวานๆนะคะเมื่อเราอาจจะได้กลิ่นเนาะกาแฟก็จะได้กลิ่นออกมาคืออารมณ์ประมาณนี้นะคะก็คือกลิ่นความหวานกลุ่มของความหวานนั่นเองนะคะ
คาราเมล ค่ะ ค่ะกลุ่มต่อไปค่ะกลุ่มถั่วหรือว่าโกโก้หรือว่า nutty โกโก้นะคะกลุ่มนี้เวลาเราดื่มกาแฟนะคะอาจจะได้กลิ่นและรสชาติเกี่ยวกับ dark chocolate นะคะอัลมอนด์นะคะ
อืม
hazelnut ต่างๆนะคะหรือว่าถั่วลิสงนะคะเหมือนตอนที่เราดมกลิ่นนะคะอาจจะได้ในส่วนของเหล่านี้พอสัมผัสไปแล้วก็ลองดูว่า ในส่วนของการสัมผัสของคุณจากจมูกกับรสชาติที่ได้รับมันจะตรงกันหรือเปล่าค่ะในส่วนนี้ด้วยค่ะ
ค่ะกลุ่มต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งจริงๆก็เรียกว่าได้รับความนิยมเหมือนกันนะคะจะเป็นในส่วนของกลุ่มเผ็ดร้อนนะคะหรือว่าเป็น spicy นะคะกลุ่มนี้ค่ะจริงๆแล้วจะออกมาในแนวรูปแบบของพวกสมุนไพรต่างๆนะคะอย่างเช่นพวก กานพลูนะคะอบเชยพวกพริกไทยนะคะหรือว่ากลิ่นที่มันค่อนข้างจะฉุนหรือว่ารสจัดพอสมควรนะคะค่ะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะ
กลุ่มคั่วปิ้งย่างนะคะหรือว่าตัว Roasted นะคะกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ ข้าวเมาส์นะคะพวกธัญพืชต่างๆนะคะพวกกลิ่นฉุนของยาสูบนะคะนี่คือถือว่าเป็นกลิ่นที่มีลักษณะเฉพาะนะคะจากการที่เรา
ค่ะ
ได้ลิ้มรสกาแฟเนี่ยค่ะเราก็ต้องใช้โสตประสาทสัมผัสทั้ง5ของเรานะคะในการรับรู้ทั้งกลิ่นรสชาติต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะก็สุดท้ายนะคะก็คือในกลุ่มของอื่นๆเลยนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับกลิ่นที่ ลูกค้าได้รับนะคะหรือว่ากลิ่นที่ไม่สามารถจะไปเข้ากับกลุ่มอื่นได้นะคะอาจจะอย่างเช่นนะคะกลิ่นก็คือเหมือนกับไม้นะคะหรือว่ากลิ่นแบบยางต่างๆนะคะเหล่านี้ปิโตรเลียมต่างๆเหล่านี้ค่ะก็คือยังอยู่ในกลุ่มของวงล้อที่อยู่ในกลุ่มของกลุ่มอื่นๆนะคะ
กลิ่น ใช่ค่ะ กลิ่นยาง กลุ่มนี้ค่ะถ้าว่ากาแฟของคุณนะคะที่คุณดื่มแก้วนั้นนะคะถ้าลูกค้าดื่มแล้วมีกลิ่นเหล่านี้ค่ะแสดงว่าในการ กระบวนการในการผลิตกาแฟอาจจะมีสิ่งแปลกปลอมอยู่นะคะดังนั้นกลุ่มเหล่านี้ถือว่ากลุ่มที่ไม่พึงประสงค์นะคะที่บาริสต้าก็คือถ้าเลี่ยงได้ก็คือพยายามหาเมล็ดกาแฟนะคะหรือว่าสารกาแฟที่เลี่ยงจากกลุ่มนี้ได้นี่ดีเลยค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ เหมือนกับเราอาจจะได้กลิ่นหรือว่าเราจะไม่ชอบกลิ่นที่แบบมันเหม็นหืนมันเก่ามันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ซึ่งอันนี้ก็เลี่ยงนะคะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นคำศัพท์นะคะที่ยกตัวอย่างมาในเรื่องของคำศัพท์ที่คอกาแฟจะต้องทราบนะคะจริงๆมีหลากหลายคำศัพท์มากนะคะแต่วันนี้ขอยกตัวอย่างนะคะคำศัพท์ต่างๆนะคะอย่างเช่นนะคะ
Acidity ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้เราก็คือคำศัพท์เหล่านี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับในส่วนของกรดผลไม้ต่างๆที่
ใช่ค่ะ
จากการเราชิมในส่วนของกาแฟแล้วก็ได้ รับรู้ว่ามันอยู่ในส่วนของผลไม้มี กรดอย่างไรนะคะอโรมาค่ะก็คือกลิ่นที่เราได้รับจากการที่เรา
ค่ะ
ดมนะคะในส่วนของกลิ่นของกาแฟจะมี กลิ่นอะไรบ้างนะคะก็ดูเราสัมผัสจากวงล้อเมื่อกี้ไปแล้วก็ลองเอาในส่วนของคำศัพท์เหล่านี้ค่ะมาดูให้สัมพันธ์กันนะคะ
ใช่ใช่
After taste ค่ะหลังจากชิมกาแฟแล้วรสชาติของคุณค่ะคุณได้รับรสชาติ
อืม รู้สึกอย่างไรค่ะ
อย่างไรนะคะค่ะ
ค่ะ balance นะคะจริงๆอันนี้จะพอคำว่า balance นะคะมันก็จะเหมือนกับความกลมกล่อมนะคะความพอดีความสมดุลของรสชาตินะคะหรือว่าเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
chocolatey นะคะหรือช็อกโกแลตนั่นเองนะคะหรือว่ากลิ่นออกมาเป็นในรูปแบบของวานิลานะคะค่ะคำต่อไป body นะคะคำนี้เราจะได้ยินกันบ่อยๆนะคะคำว่า body คือมันเหมือนกับตัวของกาแฟค่ะ body มันมีลักษณะอย่างไรนะคะประมาณนี้นะคะต่อไปค่ะ
กาแฟค่ะ อย่างไร ใช่ค่ะ ต่อไปค่ะ Spicy ก็คือพวกเครื่องเทศต่างๆที่ได้รับรสได้รับรู้ได้กลิ่นมานะคะ Bitter ค่ะก็คือในส่วนของรสชาตินะคะความขมต่างๆต่างๆที่เกิดขึ้นในส่วนของกาแฟหรือว่าตัว Flavory นะคะในส่วนของ
ค่ะ
ผลไม้โทษทีค่ะดอกไม้ค่ะดอกไม้ที่คุณได้รับสัมผัสจากวงล้อนะคะ
เหมือนดอกไม้ ค่ะ
ที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับรสชาติของกาแฟคำศัพท์เหล่านี้จะมีอยู่มากมายในส่วนของกาแฟนะคะตัวบาริสต้าเองก็สามารถต้องตอบคำถามกับลูกค้าหรือว่าสามารถให้ข้อมูลกับลูกค้าเมื่อลูกค้าขอข้อมูลหรือเกิดข้อสงสัยได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ในส่วนของ ทักษะนะคะหรือว่า skill ต่างๆความจำเป็นในส่วนของตำแหน่งบาริสต้าเองนะคะก็จริงๆแล้วเหมือนที่บอกกล่าวไปนะคะในส่วนของกาแฟเนี่ยไม่ได้บอกว่ารสชาติของกาแฟในรูปแบบไหนจะดีที่สุดนะคะความชอบความหลงใหลในกาแฟขึ้นอยู่กับตัวบุคคลจริงๆนะคะแต่นะคะอยากให้บาริสต้าเองฝึกฝนนะคะฝึกฝนให้ทุกๆวันนะคะฝึกทำฝึกชิมฝึกดมฝึกในส่วนของเทคนิคในส่วนนี้นะคะ
ค่ะ การ ค่ะ ค่ะเทคนิคของการ cupping อะนะคะเราก็ต้องมีการดูดมแล้วก็ดื่มนะคะอันนี้ก็ถือว่าการ
ค่ะ
cupping เนี่ยก็คือเป็นการ test ที่บาริสต้าสามารถ test กาแฟใหม่ทุกๆครั้งที่ทางร้านซื้อกาแฟมาซื้อเมล็ดกาแฟมานะคะการคั่วแต่ละระดับคุณจะได้วงล้อการสัมผัสรสชาติอย่างไรคุณจะต้องมีการ
ใช่ค่ะ
test ทุกครั้งเพื่ออย่างน้อยคุณสามารถตอบลูกค้าได้และก็ตอบตัวเองได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็พยายามนะคะที่จะ up skill ของตัวเองนะคะฝึกการแยกแยะการเปรียบเทียบต่างๆในส่วนของตัวกาแฟ นะคะ
ค่ะ
และสิ่งสำคัญคือไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะคะ ออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ หารสชาติชิมรสชาติใหม่ๆ ที่เรายังไม่คุ้นเคยนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ เชื่อว่าในเรื่องของกาแฟเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่สิ้นสุดนะคะ และสุดท้ายก็คือ trust your instinct นะคะ เชื่อในสิ่งที่เป็นสัญชาตญาณของคุณนะคะ แล้วคุณก็จะทำมันได้ค่ะ